สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เปี๊ยก ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้อยู่หน้างานแล้วนะครับ พี่น้องครับ สาวน้อยเพชรบ้านแพงมาถึงแล้วนะฮะ บ้านหนองสองห้องนะครับผม อำเภอผักปัง เอ้ย ตำบลผักปัง เว้าผิด หนองสองห้อง ตำบลผักปัง อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมินะครับ กำลังสิย่างเข้างานครับพี่น้อง งานมื้อนี้เป็นลานดินนะครับผม เป็นลานดิน เพิ่นเพิ่งปรับพื้นใหม่นะครับ เพิ่นปรับพื้นใหม่ๆ มื้อนี้เลยนะครับผม ตอนนี้เวทีเฮานะครับ ติดจอแล้วเรียบร้อยนะครับผม เหลือแต่ลงไฟนะฮะ ตอนนี้เวทีใกล้จะเสร็จแล้ว เหลือแต่ลงไฟ เหลือติดไฟนะครับ สถานที่มื้อนี้บอกพี่น้องเลยว่า กว้างมาก แบบกว้างมากๆ เลยแหละพี่น้อง แต่หั้นเป็นลานดินนะครับ จุคนได้เป็น 20,000 นะครับผม แบบกว้าง พี่น้องผู้สิมางานนะครับ ระมัดระวังจักหน่อยนะครับ เรื่องรองเท้านะครับ คู่ดีๆ งามๆ อย่าใส่มานะครับผม เพราะว่ามันเป็นดินเหนียวนะครับ ถ้าเกิดเปื้อนมามันสิซักลำบากนะครับพี่น้อง บรรยากาศหลังเวทีตอนนี้ครับ
เอาก็บอกแบบพัดลมตัวใหญ่มาให้นำเนี่ย
อยู่ไส
อยู่ใน กล่องสีชมพูนั่น
บ่รู้แหล้วเห็นแต่พัดลม วางบ่มีแบตอยู่หั้นก็นึกว่าเอามา โอ้ สภาพ
ไปปี63กลับมาปี65คุณพฤศจิกับปี66 ฝึก6 เดือน ฝึก6 เดือนไม่ได้ยังเลย6 เดือนปุ๊บขึ้นไปบ้านมันบ้านนายเลย
ไปโดดลงจากผู้ไปหาเหี่ยวเกียบบ่ได้รับ ขาพลิกวับคนนึงพุ่งลง
แม่ตัวแม่ขาพลิกนวดบ่ได้ย่างลง
หัวหนูไป
ไหลลงไปเลยหนูยืนหัวแต่ก่อน
ขาข้างนี้แห้งข้างเก็บอย่างดีพี่วับสิลงนี่หัวด่วนไปข้างหน้า
เอกสารนี่ครับแต่เราอยู่ในออก
มีใครเห็นกูบ่วะ ว่า
แม่หนูบ่ได้งงลงไปเลยหันหนูหัวแต่ของก็บ่ได้
โอ้กูสิบ่ได้รับหมู่ตัวเว้าอยู่เด้เก็บเนาะมันพลิกวับลงแล้วก็หัวด่วนไปข้างหน้า
เพราะว่า
ใส่พัดลม
เขายัดแต่
ถอดระเบิดแล้วติลูก
ลูกสั้นลาเตอร์เข้าไป
ถอดตะเวนให้มันเปิดได้อยู่บ่แม่นบ่
ถอดเอาแต่แบตมา
พี่ชายยัง
มันหนัก ถือมาเบิดใบมันหนัก
บ่เปิดมันร้อน ไว้ลงก็มองเลย โอ้ย
อ๋อแม่นตัว
แม่ละว่าน้ำพัดลมมันนี่รับพอดีเลยสิได้เปิดเพราะว่าถอดซะก่อนแบตมา โอ้ย เงิน
คือยังว่าแน่จังนัก
มันไกลเนาะถ่ายคลิป ถ่ายคลิปนี่ก็ถือแบตมือหนึ่ง
ตายฮ้อน
เปิดคลิปเนี่ย
คนมาหยังกว่านี่มันบ่มีธุระต้องพักนี่ลูก
บ่แม่เสียมาฉีดชุด เพื่อให้มันหอมมากขึ้น มันเป็นน้ำยาปลาพนุ่ม
เอา
แต่มันหอมกว่าน้ำยาฉีดชุดอย่างแม่
ของอีแบ่งไปนะ
เฮ็ดจั่งใดก็เฮ็ดเถอะ
บ่เป็นค่ะ
ชุดเขาก็สิหอมกว่าหมู่ล่ะมื้อนี้เดี๋ยวปาก
หอมได้สองมื้อเท่านั้นล่ะ
แม่มื้ออื่นงานอยู่เขื่อนอุบลรัตน์
เรียนไอ้เพิ่นอุบลรัตน์
ปตทปตทบ่เดียวเนี่ยสิไปอาบน้ำ
บ่มีบ่มีเสิร์ชหาที่ปตทใกล้สันแม่บ้านบ่มี
บ่ต้องอาบมื้อนี้บ่ต้องอาบ มื้อเช้าก็บ่ต้องอาบเช็ดหน้าแล้วก็นอน ตื่นขึ้นมา
บ่แม่นเจ้า เจ้าบ่แม่นข่อย ถ้าขอได้บ่ล่ะ
โทรหารถน้ำติล่ะ
เขาบอกเขามาดอกนัว
เขามาบ่ได้ดอกมันเป็น
มันเละตุ้มเป๊ะ
ลักษณะแบบว่า สิ่งเขามาแล้วก็สิแบบว่าออกบ่ได้
ที่เป็นตะปั่นอันลูกหนังสติ๊กแฮง
<laughs> เหนียวเนาะดินเหนียวดินดากเนาะดินแดง
คันมางานชัยภูมิ ยามใดคันบ่เจอวัดแคบก็ต้องเจอดินแดง
ถ่ายคลิปอีหยังคือนอนถ่ายบ่ย่างเบิ่งบรรยากาศไร้สาระแท้คือบ่หา
บ่ย่างดอกเมื่อยเราแต่ลุกขึ้นมา
เอ้า คันบ่เมื่อยปานนั้นก็ <laughs> ทุกถ่ายลำบากกระโดดเด้อลูก เอ้ย สู้ๆเด้อลูกหลามื้อนี้ได้สามคลิปล่ะ คือตอนมีไปหน้าอยู่ดอกเบิ่งทรง
หิวข้าว
หิวข้าวมีแนวกินถือมาบ่ถุงกินใส่
ถือมาแล้วเนาะ
เออนั่นล่ะกินเลยบ่ต้องจ่ม เอามากิน
ซื้อถ้วยโฟมมาแหน่
แม่ว่าคันหนูไปขออาบน้ำแม่แล้ว
มันเริ่มบอกผู้อื่นแล้วคันซื้อไปพบมาเนี่ย มันเริ่มบอกคนที่เคยใส่ได้ตลอด คือบ่ต้องออกชื่อนะซื้อสุพมมาเนี่ยผู้ซื้อใส่ก็รู้จัก
อืม
คันหนูไปถามพี่กุ้งพี่กุ้งต้องปล่อยแท้
แล้วว่า บ่อยแท้หาหมออาบน้ำน่ะบ่
นี่
บายมันยังบ่ได้อาบแต่หมู่บ้านนี่มันเว้าแล้วเด้ อย่ามาเว้าเด้ออาบน้ำยังบ่ได้อาบแต่หมู่บ้านนี่เด้อมันว่าสิ มาถามเรื่องอาบน้ำเด้อมันน่ะ
ยิงข้าวแล้วผูกคอตายแล้ว
เป็นร้านกาแฟสดอยู่ข้างนอกเห็นซื้อกาแฟมากินเบิ่งเป็น
บ่แม่
หน้าประตูงานกาแฟสด
หรือว่าหนูจะเลิกหาหม้องอาบน้ำเช็ดตัวเอา
เขาจับเลยเขาแบกกินซีมูเลยมูไป
คันเราบ่ได้อาบผู้อื่นก็ต้องบ่ได้อาบ
มูมันเลย
คันเขามีหม้องอาบคันย่างไปอยู่
บ่อาบก็ได้เดะล่ะเราแต่ลงรถมาบ่ได้สกปรก
เหงื่อเบิ่งสภาพรถ เหงื่อเปียกหน่อยหลังไว้แล้วเด้อค่ะ
พู้น ติดข้างรถเพิ่นนั่นสิมายากหยังนำอาบน้ำบ่อาบอยู่ข้างรถบ่เจออยู่พู้น
เอานางเอกเนาะ ไปหาแนวกินดีกว่าเจ้าหาหม้องอาบน้ำ
เออ แล้วแม่ก็สิไปคือกันแหละ
เอาละครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ
พู้นโอ้บักยูทูบเบอร์ใหญ่เอ้า